VN Express International ได้มีการพูดถึงปัญหาด้านการท่องเที่ยวของเวียดนาม ซึ่งชี้ให้เห็นว่าการท่องเที่ยวของเวียดนามมีปัญหาใหญ่ที่ควรจะได้รับการแก้ไขก่อนที่เวียดนามจะไม่สามารถไล่ตามประเทศเพื่อนบ้านทันได้อีกต่อไป เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร แล้วชาวต่างชาติรวมถึงชาวเวียดนาม พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ติดตามได้ทาง Up Comment ได้เลยครับ VN Express International สื่อภาคภาษาอังกฤษของทางเวียดนาม ได้มีการพูดถึงปัญหาในด้านการท่องเที่ยวของเวียดนาม ซึ่งชี้ให้เห็นว่าปัญหาด้านการท่องเที่ยวของเวียดนาม ไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องของวีซ่าเท่านั้น ซึ่งสำหรับปัญหาทางด้านวีซ่าของเวียดนามนะครับ มีการพูดถึงในหมู่นักท่องเที่ยวว่าไม่ได้รับความสะดวกในการขอวีซ่าและรวมถึงเวลาที่สั้นเกินไป โดย VN Express International ได้มีการพาดหัวข่าวไว้ว่า การท่องเที่ยวเวียดนามมีปัญหามากกว่าวีซ่า โดยเนื้อหาข่าวได้ระบุว่า นอกเหนือจากปัญหาของนักท่องเที่ยวในเรื่องของวีซ่า เวียดนามยังมีปัญหาที่อย่างลากลึก และเวียดนามควรจะต้องมีการปรับปรุงความสามารถในการแข่งขันด้านการท่องเที่ยว เช่น อันตรายจากการจราจร และรวมถึงการบริการที่ไม่ดี โดยทาง VN Express International ได้มีการพูดถึงความคิดเห็นของชาวต่างชาติ โดยนักท่องเที่ยวรายหนึ่งที่มีชื่อว่าคริสโรเบิร์ตได้กล่าวว่า ปัญหาในเรื่องของวีซ่านั้นเป็นเพียงปัจจัยเดียวเท่านั้น โปรดจำไว้ว่าเวียดนามมีผู้เดินทางมาเวียดนามเพียงครั้งเดียวเป็นจำนวนมาก และเขาเหล่านั้นก็ไม่กลับมาอีก ด้วยเหตุผลที่ว่าบริการที่แย่ไม่คุ้มกับค่าเงินที่เสียไป และโดยส่วนมากผิดหวังกับประสบการณ์ที่พวกเขาได้รับ โดยคุณคริสยังได้กล่าวต่อไปนะครับว่า ผมคิดว่าก่อนที่นโยบายทางด้านวีซ่าจะมีการเปลี่ยนแปลง อย่างแรกเลย มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเวียดนามซ้ำเพียงแค่ 5% ในขณะที่ไทยและบาหลีมีมากกว่า 55% มีนักท่องเที่ยว 95% มาเวียดนามเพียงครั้งเดียว และพวกเขาก็ไม่กลับมาอีกเลย ทาง VN Express International ยังได้กล่าวด้วยนะครับว่า สถานการณ์แบบนี้มีแนวโน้มว่าจะแย่ลงไปอีก สืบเนื่องมาจากสถานที่ที่มีบรรยากาศที่ดี ได้มีการแปรเปลี่ยนกลายมาเป็นสลัม ซึ่งมันทำให้สูญเสียเสน่ห์ความเป็นเวียดนาม ในขณะที่ชาวต่างชาติอีกท่านหนึ่งนะครับ ได้แสดงความคิดเห็นว่า เวียดนามเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมเมื่อ 10-15 ปีที่แล้ว แต่ตอนนี้มันมีแต่สลัมคอนกรีตที่น่าเกลียดที่ถูกสร้างขึ้นริมชายหาด ซึ่งมันทำลายบรรยากาศที่เคยมี ชาวต่างชาติรายนี้ยังได้กล่าวต่อไปนะครับว่า เวียดนามไม่ได้รับความนิยมอีกต่อไป นักท่องเที่ยวมักจะมีการค้นคว้าหาข้อมูลใน Facebook สำหรับสิ่งต่างๆ ซึ่งพวกเขาได้เห็นภาพเหล่านั้น สำหรับการเสนอวีซ่า 90 วัน มันก็น้อยเกินไปที่จะแก้ไขความเสียหายที่เกิดขึ้นกับภาพลักษณ์ของเวียดนาม ในขณะที่ชาวต่างชาติอีกท่านหนึ่งก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า นำมอเตอร์ไซค์ออกจากทางเท้าและควรจะมีการบังคับให้ใช้สัญญาณไฟจราจร ฉันได้อ่านบทความเกี่ยวกับการเยี่ยมชมเวียดนามมันมีบทความบอกว่าให้นักท่องเที่ยวอยู่ห่างๆจากสภาพแบบนี้เอาไว้ ในขณะที่ชาวต่างชาติอีกท่านหนึ่งได้พูดถึงเรื่องนี้ว่า ปัญหานี้ไม่เคยได้รับการแก้ไขทั้งในเรื่องของคุณภาพและการบริการลูกค้าสถานที่ต่างๆมันมีมลพิษทางเสียงมากรวมถึงความยุ่งยากในการขอวีซ่านักท่องเที่ยวควรจะได้รับการจัดการกับปัญหาเหล่านี้ ในขณะที่ชาวต่างชาติท่านต่อไปเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ขอพูดตรงๆนะเวียดนามเป็นประเทศที่มีมลพิษและต้องได้รับการทำความสะอาดให้ดีกว่านี้ขยะพลาสติกและโฟมมีอยู่ทุกที่ทุกคนทุกแห่งตามถนนและแม่น้ำ คุณลองถ่ายรูปแล้วไม่เห็นขยะสิ นอกจากนี้ยังมีมลภาวะทางเสียงอีกด้วย สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่เต็มไปด้วยคอนกรีตซึ่งมันแตกร้าวและพังทลายลงมาหลังจากผ่านไปเพียงไม่กี่ปีแม้ว่าคุณจะพบกับสถานที่ที่สวยงามแต่ว่ามันก็ไม่มีที่ใดที่สนุกและเพลิดเพลินมันก็จะมีแค่ฮาลองเท่านั้น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวต่างชาติท่านนี้เขาบอกว่า คอร์รัปชันก็เป็นเรื่องใหญ่เช่นกัน ใช่เรื่องแบบนี้มันก็มีในทุกๆประเทศแต่ในเวียดนามพวกเขาสร้างกฎขึ้นมาเอง และเรื่องแบบนี้มันก็หยั่งรากลึกในวัฒนธรรมเวียดนามมาหลายทศวรรษและมันก็จะดำเนินต่อไปในทศวรรษหน้าจนกว่าคนรุ่นใหม่ที่ได้รับการศึกษาจากตะวันตกจะเข้ามาแทนที่มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับชาวต่างชาติท่านนี้เขาบอกว่า มันมีปัญหามากกว่าที่ใครหลายๆคนในที่นี้พูดถึงมันมีขยะในทุกที่ซึ่งคุณจะเห็นได้ทันทีหลังจากที่พวกเขาลงเครื่องบินหลังจากนั้นก็จะพบกับบริการที่แย่เสียงรบกวนต่างๆชาวเวียดนามคุณเคยได้ยินเสียงบ่นเหล่านี้บ้างหรือเปล่า มาต่อกันที่ความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านต่อไปครับท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า ชายหาดสกปรกที่พักมีราคาแพงเกินไปแถมมีการขายของเกินราคาอีกต่างหากนำซ้ำคุณภาพร้านอาหารก็ต่ำกว่ามาตรฐานรวมถึงอาหารนานาชาติที่คัดสรรมาก็มีจำนวนจำกัดซึ่งทำให้ฉันผิดหวัง ถึงแม้ว่าฉันไม่รังเกียจที่จะจ่ายเงินแต่ฉันก็คาดหวังถึงความคุ้มค่าบางอย่างฉันไม่ต้องการไปเที่ยวพักผ่อนที่ทำให้คุณภาพชีวิตของฉันนั้นลดลงตลอดการเดินทาง และชาวต่างชาติท่านนี้ก็กล่าวทิ้งท้ายไว้นะครับว่า เวียดนามควรจะมีความสามารถในการแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านได้ดีกว่านี้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า พลาสติกขยะและมลพิษทางเสียงเป็นปัญหาใหญ่สำหรับการพัฒนาการท่องเที่ยวในเวียดนาม ความคิดเห็นต่อไปครับ โดยชาวต่างชาติท่านนี้ได้เข้ามาเล่าประสบการณ์การทำงานในเวียดนามนะครับ โดยเขาบอกว่า ผมทำงานในโรงแรมที่เวียดนามมาตั้งแต่ปี 1995 ตอนนี้ผมทำงานอยู่ที่ซาปา เมืองที่สวยงามแปลกตาเมื่อ 22 ปีที่แล้ว ตอนนี้กลายเป็นเมืองที่สูญเสียเสน่ห์ไปหมดแล้ว โรงแรมขนาดใหญ่ครองเมือง มลพิษทางเสียงก็เป็นปัญหา การจราจรนั้นวุ่นวายและน่ากลัว แถมร้านอาหารส่วนใหญ่ก็อยู่ในระดับปานกลาง แถมพวกเขายังมีวิธีคิดด้วยว่าการบริการนั้นไม่สำคัญ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ประเด็นที่มีการพูดถึงนั้นมันถูกต้องแล้ว มันเป็นมุมมองที่ชัดเจนจากชาวต่างชาติ ข้อแรกในเรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่ นักท่องเที่ยวไม่ควรขับรถในเวียดนาม พวกเขาควรจะต้องใช้บริการขนส่งสาธารณะมากกว่า มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวต่างชาติท่านนี้เขาบอกว่า เราเดินทางจากประเทศไทยเพื่อมาท่องเที่ยวเวียดนามปีละ2 ครั้ง เวียดนามมีโรงแรม ร้านอาหาร กิจกรรมดีๆในราคาสุดคุ้ม แต่ฉันคิดว่าสิ่งที่ขาดหายไปก็คือ โครงสร้างพื้นฐานและเครือข่ายการขนส่ง เราอยู่ที่ดานังในทุกปีปีละ 2-3 วัน เราไม่สามารถหารถเพื่อไปที่ฮอยอันได้ นอกจากนี้รถไฟจากดานังไปเวก็สกปรก เวียดนามควรจะต้องทำได้ดีกว่านี้ ซึ่งนักท่องเที่ยวควรจะต้องเดินทางท่องเที่ยวในเวียดนามได้ง่ายกว่านี้ ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้ก็บอกว่า ไม่มีอะไรจะเปลี่ยนแปลงได้ ตราบใดที่คนเวียดนามต้องการได้ยินแค่คำชม ในชีวิตประจำวันมันก็เป็นเช่นนั้น เมื่อเรามักจะถูกถามว่าคุณชอบอะไรเกี่ยวกับเวียดนาม ฉันหวังว่าคงจะมีสักวันหนึ่งที่สามารถพูดคุยในเรื่องต่างๆที่ควรได้รับการแก้ไขในเวียดนามได้ ความคิดเห็นต่อไปครับ ชายหาดที่สวยงามที่ยาจางและดานัง แต่ว่าคุณต้องข้ามถนนที่พลุกพล่านและสุดอันตรายเพื่อไปที่นั่น ฉันไม่อยากจะเป็นนักท่องเที่ยวที่นั่นอีกแล้ว ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เป็นชาวเวียดนามที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ โดยเขาบอกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าทุกคนเป็นเหมือนกันหมด โดยเฉพาะส่วนใหญ่ที่เป็นผู้ชายก็บ่นกันทุกที ถ้าพวกคุณไม่ชอบก็อย่ามาที่นี่ ไม่มีใครขอร้องให้พวกคุณมา ผู้ชายตะวันตกมาที่นี่ก็เพราะว่าพวกเขามองหาผู้หญิง พวกเขาเหล่านั้นไม่สามารถหาผู้หญิงผิวขาวได้ ดังนั้นพวกเขาจึงมาที่นี่ เราไม่ต้องการนักท่องเที่ยวแบบนี้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ชาวต่างชาติท่านนี้เขาบอกว่า ในมุมมองของนักท่องเที่ยวในไซง่อน คุณแทบจะผ่อนคลายไม่ได้เลยในทุกวินาที ในขณะที่คุณต้องเดินระวังสิ่งกีดขวางบนทางเท้า ฉันไปเที่ยวและอาศัยอยู่ในเวียดนาม 2-3 ครั้ง ครั้งล่าสุดคือพฤษภาคมปี 2022 และฉันคิดว่าไซง่อนไม่มีอะไรดีขึ้นตั้งแต่การเดินทางมาครั้งแรกเมื่อปี 2005 ฉันพักที่ไซง่อน ฉันต้องระวังตัวตลอดเวลา ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง ทั้งในเรื่องของการจราจรที่ติดขัด และรวมถึงรถจักรยานยนต์ ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ปัญหาใหญ่มีอยู่ทุกที่ แล้วก็มีปัญหาหลายเรื่อง ขยะมีอยู่ทุกที่ และพวกเขาก็ไม่ชอบชาวต่างชาติ การจราจรมีอันตราย เมื่อคืนนี้ก็มีรถบัสชนกลางดึก นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหลายคนได้รับบาดเจ็บ หากคุณเช่ามอเตอร์ไซค์มันก็มีความเสี่ยงและอันตรายมาก นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ชอบธรรมชาติที่สวยงามของเวียดนาม ที่เป็นของแท้ๆ ไม่ได้ถูกสร้างขึ้น เวียดนามดีที่สุดเมื่อพวกเขาไม่ไปแตะต้องของเดิม และนอกจากนี้เวียดนามยังไม่สามารถถ่ายภาพได้ทุกที่ พวกเขาควรจะต้องทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความวุ่นวายแบบนี้ ความคิดเห็นต่อไปครับ นอกจากนี้ยังมีปัญหาเรื่องนักท่องเที่ยวโดนขโมยโทรศัพท์และกระเป๋าเงินอีกด้วย ความคิดเห็นต่อไปมีชาวเวียดนามท่านหนึ่งได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ โดยเขาบอกไว้ว่า เรื่องแบบนี้มันถูกต้องอย่างแน่นอน มันควรจะได้รับการแก้ไขปัญหา ถึงแม้ว่าผมจะอาศัยอยู่ที่นี่ แต่ผมก็ขอไปท่องเที่ยวพักผ่อนที่อื่นดีกว่า ความคิดเห็นต่อไปครับ ปัญหาใหญ่ก็คือเรื่องของขยะ อย่างอื่นอาจจะพอแก้ไขได้ แต่การทิ้งขยะดูเหมือนจะเป็นความภาคภูมิใจของชาติ ความคิดเห็นต่อไป มันเป็นมากกว่าเสียงและมลพิษ ความจริงก็คือมันมีการหลอกลวงนักท่องเที่ยว แม้แต่ในสนามบินนานาชาติในฮานอยก็มีเรื่องแบบนี้ มันเหมือนกับว่ารัฐบาลสนับสนุนวัฒนธรรมการฉ้อฉลนี้ ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ว่า ฉันจะไม่กลับไปถ้าไม่จำเป็น โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายกันอีกสัก2ความคิดเห็นนะครับ ชาวต่างชาติท่านนี้ก็ได้เข้ามาเล่าประสบการณ์เล็กน้อย โดยเขาบอกว่า ฉันมาที่นี่หลังจากใช้เวลา 2 เดือนที่สวยงามในประเทศไทย แน่นอนว่าเราจะไม่กลับมาที่เวียดนามอีก ฉันเห็นคนดึงเสื้อกันบนเครื่องบิน ฉันโดนผลักขณะที่เราเดินอยู่กับลูกของเรา ฉันเคยเห็นการจราจรที่น่าสยดสยอง และอันตรายบนถนนในเวียดนาม ถ้าหากพวกเขาเพิกเฉยในสิ่งนี้ พวกเขาจะสูญเสียผู้มาเยือนในระยะยาว ฉันมีความสุขกว่าที่ได้กลับไปที่ประเทศไทยหรือว่าบาหลี โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นนี้นะครับ ชาวต่างชาติท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ว่า ในท้ายที่สุดแล้ว ผู้คนก็จะไปในที่ที่ได้รับการปฏิบัติดีที่สุด ครับผม และนั่นก็เป็นมุมมองของชาวต่างชาติ ต่อปัญหาการท่องเที่ยวของเวียดนามนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ